นะปปช.ยุคนี้ก็เจอคดี พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหรือลุงป้อมไปเรื่องยืมนาฬิกาเพื่อนไปก็เสียศูนย์เลย นะ25 พฤษภาที่ผ่านมามีหนังสือแจ้ง เกรียงไกรเรืองไกรบอกว่าลุงป้อมไม่มีความผิดอะไรทั้งสิ้นไม่จำเป็นต้องยื่นบัญชีทรัพย์สินหนี้สินเพราะนาฬิกาที่ลุงยืมมานั้น นะเป็นนาฬิกาของเพื่อน ทรัพย์สินดังกล่าวไม่ใช่กรรมสิทธิ์ของลุงป้อม นะแล้วก็ไม่ใช่หนี้สินตามที่ปปช.กำหนด เพราะหนี้สินที่ปปช.กำหนดหมายถึงหนี้สินด้วยที่เงินที่เป็นเงินเท่านั้น หนี้สินที่เป็นนาฬิกายืมใช้คงรูปไม่ใช่หนี้สินที่ต้องยื่นปปช.ตามระเบียบปปช. <laughs> ถ้าตีความกันแบบนี้ ในอนาคต นักการเมืองซุกเมีย นะ นักการเมืองซุกเมียซุกหุ้น ซุกบ้านซุกรถซุกเงินฝาก ก็รอดหมดครับ นะหน่วยงานปปช.ก็ยากในการที่จะไป ดำเนินคดีกับนักการเมืองขี้โกงซุกเมียซุกหุ้นซุกรถซุกบ้านซุกเงินต่อไปก็ซุกทรัพย์สิน พอตรวจพบมีทรัพย์สินที่ไม่ได้แจ้งก็บอกว่าอะไรนะยืมเพื่อนมามันก็จบอ่ะ นะผมรู้สึกบอกตรงๆนะครับรู้สึกผิดหวัง คณะกรรมการปปช.คดีลุงป้อมเป็นอย่างยิ่งรู้สึกผิดหวังนะแต่ก็เคารพในการตัดสินใจของท่าน เพราะคณะกรรมการปปช.ก็ส่วนใหญ่เป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่มีทั้งผู้พิพากษาอัยการตำรวจ เป็นคนที่มีประสบการณ์แต่รู้สึกผิดหวังมาก ที่ท่านตีความว่า ลุงป้อมยืมนาฬิกาเพื่อนมาใช้ตั้งหลายเรือนเนี่ย นะไม่ต้องยื่นบัญชีทรัพย์สินหนี้สินเพราะหนึ่ง มันเป็นการยืมใช้คงรูป ทรัพย์สินเป็นกรรมสิทธิ์ของเจ้าของนาฬิกา นะครับ ส่วนหนี้สิน นะครับมันเป็นหนี้ก็จริงแต่ไม่ใช่หนี้ตามประกาศของปปช.ปปช.ตีความว่าหนี้หมายถึงเฉพาะหนี้เงิน ไม่ใช่หนี้ที่เกี่ยวกับยืมใช้คงรูป ท่านตีความแบบนี้นะต่อไปนะครับนักการเมืองซุกเมีย ตามกฎหมายต้องบอกนะครับว่ามีเมียกี่คนถ้าเรามีเมีย20คนเราก็ต้องเอารายชื่อเมียไปแจ้งนะ เพราะอะไรเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราอาจจะเอาทรัพย์สินใส่ในชื่อเมียหรือบางครั้งเมียเราอาจจะมา ทำสัญญาจัดซื้อจัดจ้างกับรัฐ มันเป็นการผลประโยชน์ขัดกัน นะต่อไปก็ซุกเมียซุกลูกซุกหุ้นซุกรถซุกเงินซุกนาฬิกาซุก นะรถสมมติเราขับรถเบนซ์ราคาแพง เราขับรถปอร์เช่ นะรถคันละ20-30 ล้าน นะ ใครๆก็เห็นว่าเราขับทุกวันเลยแต่พอถึงเวลายื่นบัญชีทรัพย์สินเราบอกว่าอะไร รถยืมเพื่อนมา <laughs> จบ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดผมเป็นรัฐมนตรีเวลาผมได้เงินจากการทุจริตผมก็ซื้อทรัพย์สินก็ใส่ชื่อเพื่อนจบ ซื้อบ้านก็ใส่ชื่อเพื่อน ซื้อที่ดินก็ใส่ชื่อเพื่อน นะครับแต่ว่าผมก็อยู่ในบ้านหลังนั้น และผมก็บอกว่าอาศัยบ้านเพื่อนอยู่ ง่ายนิดเดียว นะครับง่ายนิดเดียว รถก็ของเพื่อนแหวนก็ของเพื่อน นาฬิกาก็ของเพื่อนหมด และต่อไปเนี่ยปปช.จะเอาผิดอย่างไรกับคนที่ซุกทรัพย์สินนะครับ คนคดโกงประเทศ ตำรวจเข้าไปค้นบ้านเจอเงินอยู่100 ล้านเขาถามว่าเงินของใครอ๋อเงินของเพื่อน นะครับ นะผมว่าในการตีความของปปช.เนี่ยนะเรื่องลุงป้อมเนี่ยนะทำให้คนสงสัย ในการทำงาน ของปปช.มากว่ายังจะเป็นที่พึ่งให้กับประชาชนหรือไม่อย่างไร พี่น้องประชาชนเริ่มสงสัยว่ามันจะเป็นที่พึ่งของประชาชนได้ไหม นะครับ เอ๋ปารีนา บุกรุกที่สบก.ที่ป่าสงวน มีรองนายกท่านหนึ่งฉายาศรีธนญชัยลอดช่องบอกคืนก็จบ ใช่เหรือครับ นะครับ ถ้าคืนก็จบ มันเป็นแบบนั้นแหละครับ พี่เตี้ยมช.ถูกคนเอาจับตัวไป แล้วก็ฆ่าตายหมาตายแล้วก็จบอย่างนั้นแหละครับ นะพี่เตี้ยมช.ตายแล้วก็จบอย่างนั้นเลยครับ นะครับ มันไม่ใช่นะครับผมว่านะหมาตายตัวหนึ่งหมามันยังมีเกียรติมีค่านะ นี่วันจันทร์นี่ผมนัดกับท่าน รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ท่านพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุข นะเขาบอกกันว่าที่ผบ.ตร.คนต่อไปนี่นัดประชุมครับ 10 โมงเช้า เรื่องสอบถามความคืบหน้าคดีเตี้ยมช.นะครับก็ไปกับคนดังๆอีกหลายคนไปกับ Watchdog Thailand ครูบาอาจารย์หลายมหาวิทยาลัยนะครับประมาณ10คนวันจันทร์ 10 โมงเช้าก็ไปตามคดีเรื่องพี่เตี้ยมช.มีคนเอาหมาไปแล้วตาย ตายแล้วก็จบเหรอไม่ใช่ครับต้องดำเนินคดีถึงที่สุด อย่าให้เป็นเยี่ยงอย่าง นะครับก็ฝากปปช.นะครับเรื่องเนี่ยครับเรื่องการตีความกฎหมายเนี่ย นะมันเป็นกฎหมายทุจริต นะครับ ผมเรียนจบเนติบัณฑิตมาอาจารย์สอนเกี่ยวกับมาตรา157เขาบอกว่า มาตรา157เปรียบเหมือนตะแกรงเปรียบเหมือนตะแกรง ที่คอยล่อนคนชั่ว มาตรา157มันมีอยู่สองคำหนึ่งปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบหมายถึงทำผิดกฎระเบียบหรือกฎหมาย และตัวเองได้ประโยชน์อีกอันหนึ่งทุจริตก็เป็นเรื่องที่แสวงหาประโยชน์โดยไม่ชอบด้วยกฎหมายเพราะฉะนั้นมันเหมือนตะแกรงที่ว่า คอยดักไว้ไม่ให้คนชั่ว รอดไปได้เพราะฉะนั้นการตีความของปปช.เรื่องทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยมันต้องตีความให้กฎหมายมีผลใช้บังคับ ผมไม่อยากให้ปปช.ตีความแล้วกลายเป็นว่า ระเบียบหรือกฎหมายปปช.กลายเป็นไม่มีผลใช้บังคับ นะเอื้อมไม่ถึงคนชั่วคนโกงมันจะหลุดกันหมดนะครับ นะครับมันจะหลุดกันหมดนะครับก็ฝากปปช.นะครับ การตีความว่า นาฬิกายืมเพื่อนมาเนี่ย ไม่ต้องแจ้งบัญชีทรัพย์สินหนี้สินเพราะมันไม่ใช่ทรัพย์สินของ ลุงป้อมมันไม่ใช่หนี้สินที่ปปช.กำหนดปปช.กำหนดเฉพาะหนี้เงินหนี้ยืมนาฬิกาไม่ได้กำหนด <laughs> และถามว่ายืมนาฬิกาเรือนหลายล้านมาใช้หลายๆเรือนเนี่ย ลุงป้อมได้ประโยชน์ไม่ได้แต่ปปช.บอกว่า นะได้ประโยชน์ก็จริงแต่ไม่ใช่หนี้ที่ปปช.กำหนดไว้ตามระเบียบหรือประกาศของปปช.ตีความแบบนี้มันก็ยังไงไงอยู่นะ มันก็มีประชาชนตั้งคำถามเยอะ ผมอยากให้ปปช.เนี่ยเป็นองค์กรที่มันโปร่งใสสุจริตเที่ยงธรรมตรวจสอบง่าย ปราศจากอคติ ไม่มีพวกพ้อง เพราะอะไรมันเป็นที่พึ่งของประชาชน นะครับอันนี้ก็ฝากไว้เพราะเป็นเรื่องที่สำคัญมากเลย นะครับถ้าใครเห็นว่าสิ่งที่อาจารย์พูดเนี่ยมันดีมีประโยชน์นะก็ช่วยกันแชร์ไปครับ แชร์ไป แชร์เยอะๆ แชร์ไปถึงปปช.แชร์ไปถึงปปท.แชร์ไปถึงทุกคนน่ะ เนี่ยคลิปเนี่ยผมอยากให้แชร์ไปเรื่องทุจริตเลยผมไม่ได้พูดเรื่องอื่นเลยพูดเรื่องทุจริตอย่างเดียวเลย เรื่องการคดโกงเงินต่างๆ เนี่ยอย่างล่าสุดเนี่ย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยให้สัมภาษณ์ว่าจะลากคอไอ้คนโกงมา ที่ไปกินหัวคงหัวคิวเนี่ยเรื่องสถานที่กักตัวเนี่ยโรงแรมต่างๆเนี่ย นะไปเรียกเงินเรียกทองเขาเนี่ย ใครๆก็รู้หมดนะครับรัฐมนตรีผมว่าหาไม่ยากนะคุณช่วยรีบจับมาหน่อย นะเป็นคนใกล้ชิดรัฐมนตรีหรือเปล่าหรือเป็นใครหรือใครแอบอ้างชื่อรัฐมนตรี เห็นตามข่าวบอกเป็นคู่ของคู่เขยรัฐมนตรีรัฐมนตรีบอกกูไม่มีเมียจะมีคู่เขยได้ยังไง นะใครๆก็รู้ว่าคนที่ไป รีดไถเงินน่ะ นะว่าจะเอาโรงแรมเป็นที่กักตัวโควิดเนี่ย ต้องจ่ายเงินจ่ายทองเพราะมีผลประโยชน์นะไปเรียกเงินเรียกทองใครๆก็รู้ จับสักทีเถอะครับ นะ ไม่ใช่ว่าคนใกล้ชิดรัฐมนตรีเนี่ยพอโดนจับปุ๊บ นะรัฐมนตรีถามใครแต่งตั้งคุณ ใครมอบหมายคุณไปเนี่ยมันเป็นแบบนี้หมดอ่ะทำอย่างไรถึงจะให้คนเหล่านี้ใกล้ชิดรัฐมนตรีพวกนี้ติดคุก และให้มันซัดทอดรัฐมนตรีด้วย นะครับส่วนใหญ่รัฐมนตรีก็ออกมาเนี่ยพวกนี้แอบอ้างรัฐมนตรี นะ คนที่กล้าแอบอ้างรัฐมนตรีก็คืออะไรคนใกล้ชิดรัฐมนตรีทั้งนั้น เนี่ยเก็บค่าหัวคิวเนี่ย สถานที่กักตัวเนี่ยโรงแรมเนี่ยเป็นข่าวใหญ่แล้วใครๆก็รู้นักข่าวก็รู้ว่าหมายถึงใครจับสักทีนะครับเมื่อไหร่จะจับครับ เมื่อไหร่จับ ฝากสำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วยเห็นท่านพลตำรวจเอก สุวัฒน์แจ้งยอดสุขบอกรู้แล้วเป็นใครแต่เจ้าที่ไม่ได้เกี่ยวข้องก็ไม่เป็นไรครับจับให้ได้ครับ จับให้ได้สักรายครับหน้ากากอนามัยเจลเอ่ยสถานที่กักตัวโควิด -19 เนี่ยข่าวใหญ่เนี่ย ต้องช่วยกันแฉถ้าไม่แฉก็ไม่มีการตรวจสอบ นะเราไม่เคยได้ยินข่าวเลยนะครับว่ารัฐมนตรีตรวจสอบพบมีการเรียกหัวคิวอะไรต่างๆไม่เคย มีแต่ว่าเป็นข่าวก่อนรัฐมนตรีถึงเต้นผาง นะครับดำเนินคดีเลยนะครับ เข้ามาดูแล้วก็ช่วยกันแชร์ด้วย แชร์เยอะๆนะครับ นะครับใครมีข้อมูลอะไรต่างก็ส่งมาทาง inbox ก็ได้ โทรศัพท์มาก็ได้นะครับ นะ ปารีณาบุกรุกพี่ป่าสงวน 7,000 ไร่คดีถึงไหนนะก็เขาก็ส่งไปปปช.แต่ก็ไม่รู้ว่า ชาตินี้หรือชาติไหนคดีจะไปคืบหน้ายังไงก็ต้องคอยด่าคอยกระทุ้งทุกวัน ด่าเช้ากลางวันเย็นคดีคนดังๆมันจะได้คืบหน้า นะบางคนบอกเนี่ยผมเอาคดีเก่าๆมาพูดเนี่ยเจตนากลั่นแกล้งเขาหรือเปล่าไม่ใช่ครับต้องการกระทุ้งให้คดีไปถึงศาล นะครับแต่ผมไม่ได้บอกนะครับว่าคนที่กล่าวหาเนี่ยว่าผิดหรือถูกแต่ต้องการกระทุ้ง กระทุ้งกระทุ้งไปคดีเอปารีณาคดีดังๆทั้งหลายเนี่ยคดีทุกเรื่องอะ คดีอะไรก็แล้วแต่ ที่มันดังๆเนี่ยเราต้องเอาคดีเก่าๆมาพูดเพื่ออะไรครับ ประชาชนจะได้ไม่ลืมแล้วก็ทุ้งกระทุ้งด่าเข้าไปมันจะได้ถึงศาลไวๆ ไม่ใช่จะไปกลั่นแกล้งเขา บางคนบอกเฮ้ยเอาทำไมเอาข่าวเก่ามาโพสต์ก็เพื่อจะให้คดีมันถึงศาล ให้ผู้ต้องหาได้เป็นจำเลยจำเลยจะได้พิสูจน์ความจริงในศาล นะครับเข้าใจนะครับ เพราะฉะนั้นก็ฟังไว้แชร์กันเยอะๆ นะครับนี่เท่าไหร่แล้วครับ 10:30 9:30นะก็ชั่วโมงแล้วน่าจะพอละวันนี้ก็แค่นี้ก่อน